วันนี้เราจะแกงกะทิเนื้อนะจ๊ะเนาะ แกงกะทิเนื้อใส่โหระพาหอมๆจ้ะ อันนี้เนื้อที่เขาตุ๋นไว้แล้วนะจ๊ะนี่ มีกระดูกไขข้อด้วยจ้า คือจาก คือจากแกงกะทิเนื้อเส้นน้ำไม่สุ่มไหมพี่น้อง กินกับข้าวเจ้าคือสิแซ่บบ่ได้กินโดนเลย เคี่ยวกะทิให้มันแตกก็นะจ๊ะเนาะ ก็จะใส่พริกแกงแดงลงไปจ้ะ ใส่หน่อไม้ดองลงไปเลยจ้า ใส่กระดูกเนื้อของเราลงไป กระดูกไขข้อ นี่เขาตุ๋นใส่ข่าตะไคร้ไปเรียบร้อยแล้วจ้ะนี่ แผ่นใหญ่ก็ฉีกออก ขาดไม่ได้ผงชูรสผงแซ่บผงนัว เกลือ น้ำตาลนิดหน่อยจ้า ประมาณนี้ค่ะ ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำปลาจ้ะ ทึมอุ้ยหอม <coughs> หอมผักแต่ทุกคนผุนใส่ใบมะกรูดลงไปน้ำหน่อยนะจ๊ะ ชิมรสก่อนมาดิ อืม รสชาติได้แล้วจ้ะ นัวๆมันๆนะจ๊ะเนาะ ออกเปรี้ยวของหน่อไม้ดอง ทีนี้เราก็จะติดโหระพาใส่จ้ะ เด็ดโหระพาใส่หอมค่ะทุกคนมากินน้ำกันนะจ้า กินแซ่บนัวร์ครัวแท๊ดซี่จ้ะ นี่ กินกับข้าวสวยจ้ะ กับข้าวเจ้าร้อนๆจ้ะข้าวหุงร้อนๆอืม หอมขนาดทุกคนน่าอร่อยไหมคะผุน กระดูกคอ กระดูกไขคอ นี่ อืม หอมโหระพา ไปไปค่ะกินน้ำกันค่ะร้อนๆจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะทุกคนมาค่ะกินข้าวน้ำกันค่ะแกงกะทิเนื้อนะจ๊ะเนาะใส่หน่อไม้ดอง กินกับข้าวเจ้าจ้ะทุกคนนี่อืมกินข้าวหลังเลิกงานจ้ะ มาลุยกันเลยค่ะ บ่คิดอยากก็บ่เฮ็ดกินเด้เมนูแต่ละเมนูก็ได้ อืม มาต่อจากบางหันบ่ถนัด กินกับข้าวสวยหรือเส้นขนมจีนก็ว่ากันไปจ้ะ มันมันนัวๆ มาเจริญอาหารนำกันเลยทุกคน ราดข้าวสวย เพราะถ้าแกงแบบนี้แซ่บสิไม่ได้กินหน่อไม้ส้มด้วยจ้ะ แทบจะไม่ได้กินหน่อไม้ดองเลย อืม อ้าวแซ่บตัวละพี่น้อง ไม่ได้กินโดน เฮ็ดยามคืออยากมันจังงั้นจังแซ่บ อืม อันนี้สิเห็น จะเห็นหลังคลิปด้วยจ้ะ ไม่เห็นโจ้ดอก เดี๋ยวสิเห็นตอนหลังคลิป อืม แบบบ่เผ็ดคักนะพี่เอ้ยบ่เผ็ดคักนะพี่น้อง พริกแกงแดง ฝรั่งก็กินน้ำใดจะลาดเขา อืม ข้าวเบิดพอดี สดอีกก้อนขึ้นมันมันนัวๆดีจ้ะ อืม อืมแซ่บแต่ทุกคน พอดีได้เห็นกระดูกเนื้อลดราคามันเนาะจ้ะก็เลยบ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังกินดีต้มแซ่บก็กินดูแล้วก็เลยคืออยาก แกงกะทิใส่หน่อไม้ ใส่หน่อไม้ดองใส่โหระพานี่แซ่บจ้ะกินกับขนมจีนก็แซ่บจ้ะพี่น้องอยู่ต่างแดนก็ลองเฮ็ดกินเบิ่งเนาะจ้ะสูตรง่ายๆจ้ะว่าตอนนี้พริกแกงแดงเนาะค่ะเนาะกับกะทิ นี่แหละจ้ะเมนูมื้อนี้เนาะค่ะกินแซ่บนัวครัวแท๊ดซี่ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้เราด้วยนะคะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้องบ๊ายบายจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า